พี่ตังมาแล้ว รอติดตามได้เลยนะ กดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ หาของเฝ้าบ้าน
ถ้าพูดถึงของเฝ้าบ้านนั้นจะมีหลายชิ้นแยกย่อยออกไป แต่ครั้งนี้เราจะมาพูดถึงวิชาโบราณที่ทางใต้นับถือกัน นั่นก็คืองูบองหลาไฟ เชื่อว่าจะต้องเป็นงูจงอางตัวเมีย เพราะงูจงอางตัวเมียนั้นหวงไข่มาก ดุยิ่งกว่าควายธนูและเสือสมิงเสียอีก มวลสารทำมาจากว่านและต้องปั้นทีละตัว รูปลักษณ์ของงูนั้นจะเป็นสีดำหรือดำขอบแดง พุทธคุณมีไว้เฝ้าทรัพย์ เฝ้าสวน เฝ้าไร่ บูชาด้วยไข่ดิบเท่านั้น ท่านใดที่ต้องการของแรงและมีจำนวนจำกัดห้ามพลาด สามารถติดต่อสอบถามได้ที่เพจร้านพระเครื่องมีตังห้างพันทิพย์งามวงศ์วานชั้นสอง ฟังแล้วชื่นชอบ อย่าลืมกดถูกใจให้ด้วยนะคะ